มาดูเรื่องของสวยๆงามๆที่ผมเกริ่นกันไว้ก่อนนะครับเรื่องของบัวบาที่บึงบรเพ็ดนะครับซึ่งในขณะนี้มีการผันน้ำเข้าบึงบรเพ็ดทำให้บัวบาเองนะครับออกดอกบานสะพรั่งอวดความสวยงามในพื้นที่บึงบรเพ็ดครับ
ครับ
ดอกบัวสีขาวขนาดเล็กเพียง 1.5-2 เซนติเมตรนะครับที่กำลังเบ่งบานสะพรั่งบนผืนน้ำของบึงบรเพ็ด นักท่องเที่ยวตอนนี้เองครับรอเข้ามาชมความงามของดอกบัวนะครับบนเนื้อที่นับ10ไร่ใกล้กับเขตห้ามล่าพื้นที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบรเพ็ดนะครับตำบลพระนอนอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งดอกบัวชนิดนี้มีชื่อว่าบัวบา นางสาวปิยนาถปิ่นทองนักวิชาการป่าไม้ปฏิบัติการผู้ช่วยหัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบรเพ็ดเปิดเผยว่าบัวบาหรือว่าตับเต่าใหญ่เป็นไม้ลอยน้ำขนาดเล็กมีดอกสีขาวหรือสีเหลืองรากยึดติดกับดินใต้น้ำลำต้นนะครับเลื้อยและแตกไหลได้ใบรูปกลมดูคล้ายบัวฝรั่ง
ครับ
ขนาด 8-10 เซนติเมตรสวยงามนะฮะดอกเล็กๆเลยนะครับออกดอกตลอดทั้งปีชอบดินเหนียวครับที่มีอินทรีย์วัตถุเจริญได้ดีในระดับน้ำ 15-30 เซนติเมตรขณะนี้เบ่งบานสะพรั่งจำนวนกว่า 10 กว่าไร่เลยนะครับในพื้นที่ห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบรเพ็ดในปีนี้เองครับเขาบอกว่าบัวบาเพิ่งจะเจริญเติบโตและออกดอกเป็นบริเวณกว้างหลังจากที่มีการผันน้ำเข้ามากักเก็บในบึงบรเพ็ดที่เคยประสบปัญหาแห้งแล้งจากปรากฏการณ์เอลนิโญนั่นเองครับ
นอกเหนือจากบัวบาแล้วนะครับที่กำลังออกดอกสวยงามในช่วงเช้าของแต่ละวัน ในช่วงปลายฝนต้นหนาวครับในขณะนี้เองเนี่ยบึงบรเพ็ดก็เริ่มที่จะมีการอพยพนะครับของนกเนี่ยหนีหนาวเข้ามาอาศัยแล้วก็หากินกันในพื้นที่บ้างแล้วซึ่งหากนักท่องเที่ยวท่านใดที่สนใจในความงามของธรรมชาตินะครับที่มีทั้งบัวบาและก็นกอีกหลากหลายชนิดก็สามารถเข้าติดต่อข้อมูลได้นะครับที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบรเพ็ดตั้งอยู่ในพื้นที่ของตำบลพระนอนอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ในเวลาราชการนะครับที่